พอลลี่นักอ่านไพ่เนาะสโลแกน ดุดันไม่เกรงใจใคร อ่านไพ่แบบตัวแม่ ฟาด fierce แรง กระแทกใจนะจ๊ะ ล้วงลึกถึงตับไตและไส้พุง นี่คืองานค่ะ นี่คืองานนะจ๊ะ อยากให้เราเลิกทำงานก็โอนเงินเข้าบัญชี 10 ล้านค่ะ ไม่งั้นเราไม่เลิกทำนะคะ งานนี้ มาดูกันว่าพลังงานคนกลุ่มเรานี้คาดหวังอะไรจากเรา อ่านไพ่แรงตรงกระแทกใจค่ะ <coughs> ไม่ขายฝันเนาะ ไม่ชอบขายฝัน ขายฝันกับพลังงานบวก โลกสวย โลกบวกเนี่ย เส้นบางๆกันอยู่นะคะ ระหว่างแบบเราเจตนาหลอกลวงเขากับ พลังงานบวกเส้นบางๆกั้นอยู่นะคะ ดังนั้นเราเน้นความจริงความเรียว สบายใจใช้ชีวิตแบบเรียวๆสบายใจกว่าเยอะ คนกลุ่มนี้เขาคาดหวังอะไรจากเรา เขาต้องการอะไรจากเรา คนกลุ่มนี้เป็นคนที่เราหันหลังออกมาจากพวกเขาแล้วนะ บางคนเนี่ยเดินออกจากครอบครัวที่ค่อนข้างเป็นพิษ ครอบครัวที่ค่อนข้าง toxic ครอบครัวที่หลงตัวเองมากๆเราได้เดินออกจากพลังงานนี้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะครอบครัว family คนรัก สามีหรือใครก็ตามที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ใกล้ชิดหรือล้อมรอบเรา เรา move on ออกมาเรียบร้อยแล้วไพ่พลังงาน6ดาว คนกลุ่มนี้เขาต้องการอะไรจากเรา คนที่เราเลือกที่จะเป็นคนที่ move on ออกมาเอง หันหลังออกมาเอง เดินออกมาเอง พอลลี่ไม่ได้ทำงานให้ใครด้วยนะ องค์กรอิสระอธิปไตยนะคะ ไม่ได้ขึ้นตรงต่อใคร ไม่ได้กินเงินเดือนใครดังนั้น จะไม่ถือว่าพอลลี่ทำงานให้ใครเลย ไม่ถือว่าพอลลี่ทำงานให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งนะคะ เป็นอิสระค่ะ มีความอิสระทางความคิดจิตใจ ใครก็บังคับและควบคุมไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้จ่ายเงินเดือนพอลลี่ พลังงานหลักนะคะ ลุกขึ้นมาเป็นตัวของตัวเองค่ะ Queen of Wands มีไฟ มี passion มีแรงบันดาลใจ ในการขับเคลื่อนแล้วก็ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองในช่วงนี้ มีไฟแรงสูง เป็นตัวของตัวเองมาก ไม่ค่อยแคร์คำพูดใครเท่าไหร่ เรียกคืนตัวตนของตัวเองกลับคืนมา ยืนอยู่ในจุดของตัวเอง ยืนอยู่ในจุดของตัวเอง มีความเป็นโค้ช inspiration มีความเป็นผู้นำ Queen of Wands เป็นคนที่ เก่งในเรื่องของแรงบันดาลใจ passion แปดไม้ การพูดการสื่อสาร ปกติพอลลี่จะไม่ค่อยหยิบไพ่หล่นนะ แต่พลังงานนี้อยากหยิบ ไพ่แปดไม้นะคะ เรื่องของการติดต่อพูดคุยสื่อสาร การเจรจาพลังงานหลักโดดเด่นว่าเป็นคนที่ทำงานผ่านสื่อสาธารณะโลกออนไลน์ ใช้คำพูดเป็นส่วนใหญ่ในการติดต่อเจรจาและพูดคุยเนาะ คนกลุ่มนี้เขาต้องการอะไรจากเรา เราเป็นตัวแซบตัวแม่นะคะแซบตัวแม่ Queen Wand แซบตัวแม่ค่ะไม่ใช่แซบตัวลูก ตัวแม่แซบแม่แซบแบบ ฟาดฟาด fierce fierce หน่อย Hierophant คนกลุ่มนี้เขาต้องการอะไรจากเรา บางคนต้องการเรื่องของความรู้เนาะ บางคนเนี่ยอยากให้เราสอน บางคนนี่มาทำตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาเรา <laughs> บางคนมาทำตัวเป็น คนที่แบบว่ามาสู่ฮกในเรื่องของความรู้อ่ะคนบางกลุ่มเนาะ ที่เกี่ยวข้องกับ teaching teacher student ครูอาจารย์นักเรียนเขาต้องการอะไรจากเราถ้าเราเป็นครูอาจารย์เขาต้องการความรู้เนาะ แต่ถ้าเราเป็นนักเรียนแปลว่า ครูเนี่ยเขาต้องการให้วิชาเราเขาต้องการสอนเรานะ พอลลี่สอนเรื่องของไพ่ด้วยเนาะสอนไพ่จิตวิญญาณ ซึ่งการสอนพอลลี่แน่นอนว่า เราจะไม่สอนแบบตำราทั่วไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราสอนแบบตำราทั่วไปเนี่ยเราไปซื้ออ่านที่ไหนก็ได้นึกออกไหมเราไม่จำเป็นต้องมาลงเรียนแบบคอร์สราคาแพงๆอะแต่ที่พอลลี่สอนคือพอลลี่สอนแบบ advance มากสอนแบบไม่สามารถหาในตำราไหนได้เลยไม่มีในตำรานะคะการสอนของพอลลี่เนี่ย คนกลุ่มนี้เขาต้องการอะไรจากเรา มีกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเรียนการศึกษาเนาะโรงเรียนครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษา บางคนอาจจะทำงานอยู่ในองค์กรนี้ องค์กรเรื่องของการสอนการเรียน ครูอาจารย์สองไม้ เขาต้องการอะไรจากเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาต้องการความรู้วิชาจากเราเนาะ เหมือนเราเป็นอาจารย์ที่แบบว่ามีความรู้สูงอ่ะมีความรู้สูงมีความรู้เยอะ ไม่ว่าจะสอนเรื่องอะไรก็ตามคนกลุ่มนี้ต้องการวิชาความรู้จากเรา เขาต้องการอะไรจากเราคนกลุ่มนี้ สามดาบมีบางกลุ่มบางคนนะที่เข้ามาเพียงเพื่อสร้างปัญหา บอกแล้วว่าอ่านไพ่ไม่ขายฝันนะคะ มีคนบางกลุ่มโดยเฉพาะคนที่เราหันหลังให้เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัดญาติขาดมิตรเลิกคบเป็นเพื่อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่พยายามจะกลับเข้ามาให้รู้ไว้เลยว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเข้ามาสร้างปัญหาสามดาบเข้ามาสร้างปัญหาให้เราทำให้เราเจ็บปวดเสียใจนะคะแล้วก็บางคนอาจจะเอาปัญหามาให้เรา คนกลุ่มนี้ต้องการ ทำให้เรามีปัญหาเหมือนที่พวกเขามีนั่นเองดังนั้นให้ระมัดระวัง คนที่จะเข้ามาโดยเฉพาะอะไรเก่าๆที่เรารู้ว่าคนกลุ่มนี้คบไปก็ ไม่เกิดประโยชน์กับตัวชีวิตคบไปก็ไม่ทำให้ เขาเรียกอะไรมาตรฐานชีวิตเราเพิ่มขึ้นคนกลุ่มนี้นะคะ ที่เราหันหลังแล้วพยายามจะกลับมาเนี่ยเขาจะมาพร้อมปัญหา ดังนั้นให้ระวังสัญญาณเตือนนะคะ red flag สัญญาณเตือน red flag ค่ะระมัดระวังคนกลุ่มนี้ เดชคนกลุ่มนี้เขาต้องการอะไรจากเรา เขาต้องการอะไร บอกแล้วบางคนจะเป็นอะไรเก่าๆเนาะ อะไรเก่าๆเดิมๆ ความรักที่จบไปแล้วนะคะ เลิกราหย่าร้างไปแล้วแต่อยากจะกลับมา แต่ให้รู้ไว้เลยว่า การกลับมาครั้งนี้เนี่ยกลับมาเพื่อสร้างปัญหา ไม่ได้กลับมาเพื่อทำให้ชีวิตเราเพิ่มมูลค่ามากขึ้น ดังนั้นอะไรก็ตามที่เราหันหลังออกมาเรียบร้อยแล้ว ตัดแล้วเรารู้อยู่แล้วว่า การอยู่กับสิ่งนี้ไม่ทำให้เกิดประโยชน์ในทางที่ดีต่อชีวิตไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องอะไร ต้องกลับไป คนกลุ่มนี้เขากลับมาทำไมเขากลับมาทำไม คนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ คนที่เคยหักหลังเรา คนที่เคยหักหลังเรา คนที่เคยทำอะไรลับหลัง คนกลุ่มนี้เขาต้องการอะไร เขาต้องการอะไรจากเรา ก็ต้องการเอาปัญหาของเขามาให้เรา ห้าเหรียญแล้วก็ควีนดาบเห็นไหมเขาต้องการอะไรจากเรา บางคนต้องการเงินจากเรานี่แหละ พูดตรงๆ มีบางกลุ่มบางพลังงานเนาะ โดยเฉพาะในครอบครัวเราเนี่ย ที่เขาแบบขาดแคลนขัดสน <coughs> บางคนเนี่ยอยากมายืมเงิน อยากมายืมเงิน อยากมาขอยืมเงินเรา <coughs> คนกลุ่มนี้ต้องการอะไร ควีนดาบ ไพ่ควีนดาบ The Wheel of Fortune คนกลุ่มนี้ต้องการอะไรจากเรา High Prince นะคะ บอกแล้วว่า บางคนนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ตัวรับ ตัวรับ ตัวรับมาสร้างปัญหานั่นเอง ตัวรับไม่ใช่ตัวจริง มาสร้างปัญหา หนึ่งถ้วย คนกลุ่มนี้ต้องการอะไรจากเรา มีบางคนเท่านั้นที่มาด้วยความเป็นมิตรที่ดี มาด้วย น้ำใสใจจริง มาด้วยแบบว่าไม่ได้คาดหวังอะไร ไม่ได้จะมาเอาอะไร มีทั้งคนที่มาแบบจริงใจ มีทั้งคนที่มาแบบ ไก่กาอาบาเบ้นะคะแต่ถ้าใครก็ตามที่มาด้วยเรื่องเงินให้รู้ไว้เลยค่ะว่า ไม่ใช่คนที่เราจะต้องสานสัมพันธ์ต่อ เช่น ห่างหายไปนานมาก ไม่เคยถามสารทุกข์สุขดิบ อยู่ๆก็ ขอยืมเงินหน่อย อยู่ๆก็มาขอยืมเงิน อยู่ๆก็แบบว่าเอาปัญหามาให้เรา แต่ตอนที่เรามีปัญหาเขาไม่เคยเป็นส่วนที่ช่วยเหลือเรา <coughs> ช่วยเฉพาะคนที่ช่วยเรา ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นคนไร้น้ำใจหรือแรงน้ำใจ แต่เขาเรียกว่าอะไร คนที่ไม่เคยช่วยเราเลยในเวลาที่เรายากลำบาก ไม่มีความจำเป็นเลยที่เราต้องช่วยเขา ไพ่10ถ้วยและ3ถ้วย คนกลุ่มนี้ต้องการอะไรมีบางคนเท่านั้นเนาะที่มาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่จะเป็นคนใหม่เท่านั้น คนใหม่ๆเท่านั้นนะคะที่มาด้วยเรื่องของความรักแล้วมาแบบจริงใจมาแบบว่าไม่ได้มาหลอกฟันไม่ได้มาแบบปลอมๆมาแบบเรียวๆมาแบบจริงๆมาแบบไม่ได้มาหวังเอาอะไรแล้วก็มีบางคนที่ ถ้าเพื่อนเนี่ยก็ให้ระวังเพื่อนปลอมๆเพื่อนที่หวังประโยชน์เท่านั้นหรือเกาะกระแสเรานะถ้าเขาเห็นว่าเราโด่งดังเรามีชื่อเสียงมีหน้ามีตาในสังคมระดับหนึ่งรู้จักคนใหญ่คนโตเนี่ยคนกลุ่มนี้อาจจะเข้ามาเพียงเพื่อเกาะกระแสเราเท่านั้น เกาะกระแสเรา ไพ่สองเหรียญเห็นไหมมีบางคนต้องการยืมเงินเรา <laughs> บางคนเข้ามาเพื่อขอยืมเงินนะจ๊ะดังนั้น เตรียมคำปฏิเสธไว้ให้ดี <laughs> เตรียมการปฏิ